สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยทั้งทาง แฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็พาท่านมาชมโบราณอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นะครับ ทีมงานนี้นะครับ เวลาออกลานนี่ใช้ชื่อทีมงานอะไรครับเนี่ย
กบแบนครับ
กลมแบนหนองประดู
กรมแบนหนองประดู ท่านไหนกรมท่านไหนแบน
กลมครับ
คนเนี้ยกลม
นี่กรม
ครับ
นั่นแบน เอ๊ะชื่อนี้ได้ได้มาไงครับเนี่ยมันดูแปลกๆนิดนึง
ไม่รู้ครับพ่อตั้งให้
มันเกิดแฝด
เกิดแฝด
เกิดคอดเต็มคอดแฝด
ก็เลยตั้งกรมแบนนี่มาไงครับว่ากรมแบนเนี่ย
เลยพี่ชายเขามีอยู่คนหนึ่งมันยังน้อยๆอยู่สองขวบอะ
ครับ
บอกว่าน้องเกิดแฝดเขาว่าชื่อกำแบนดิ
กรมแบน <laughs> คิดว่าคิดว่าคุณพ่อกิน
เขาว่า
ดื่มเหล้าแล้วคิดว่าจุด
พี่ชายเขาว่ามันตัวน้อยไปเนี้ย เขาว่าตัวชื่อกำแบนงั้นนะ
เออ <laughs> เออกลายเป็นกรมแบนไปเลย อืมอืมอืมนะครับที่มานั่งพูดคุยกับทางผมวันนี้ก็อย่างที่บอกทีมงานกรมแบนนะครับ ก็จะมี กรมแบนนะนี่กรมนั่นแบนแล้วคุณพ่อชื่ออะไรครับเนี่ย
จิตใจครับสมใจ
ที่ ขอเรียกพ่อสมใจเนาะ
ครับ
ครับนี่ก็เป็นทีมงานนี่อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเผือกครับ
เผือกนี่ก็อยู่ด้วยกันนานแล้วเนาะ
ครับผมมาเป็นเกิดที่นี่ครับ
เป็นเขย
ครับ
อ๋อเป็นเขยทางโน้นนะครับทางโน้น ชื่อเบาอ๋อทางโน้นนะครับทางโน้น อะไรนะ
สงกรานต์ครับ
สงกรานต์อ่าตัวเล็ก
ชื่อใบอ่ะ
ชื่อใบวัยรุ่นสุดวะเนี่ย <laughs> เสือใบนะครับเสือใบ โอเคก็สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคุณแบนและทีมงานทุกท่านนะครับครับ นะครับก็ขอขอบคุณทางทีมงานกรมแบนนะครับ ที่อนุญาตให้ทาง อ่าทางช่องมาทำงานถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับ วัวลานที่บอกเขามีแม่เหล่าวัวลานด้วย
ใช่ครับ
นี่ประมาณกี่ตัวแม่เหล่า
ประมาณร้อยนะครับตัวเล็กตัวน้อย
เล็กตัวน้อยเป็นรอย
เล็กตัวน้อยประมาณประมาณร้อยกว่าตัวเป็นเป็นไงแม่เหล่านี่
ครับ
รอยติดเศษ
พอ เป็นแม่เหล่าวัวลานหรือว่าเหล่าดั้งเดิมหรือว่าซื้อเข้า ส่วนใหญ่
ก็ซื้อเข้ามามั่งเราดั้งเดิมมั่ง
มีเหล่าดั้งเดิมด้วยใช่ไหม
ครับครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเหล่าดั้งเดิมนี่ถือว่าเป็นเหล่าวัวลานนะ
ครับ
อ่าโอเคนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณทางโป้งนะครับ ที่แนะนำทางทีมงานกรมแบนโป้งทางทีมงานกรมแบนนี่สอบถามนิดนึงการติดต่อนี่เป็นไงบ้าง
อ๋อ
ติดต่อประสานงานเพื่อทำการถ่ายทำเนี่ย
เสี่ยบอยท่าซิกครับเขาบอก
อ่า
อ๋อ
พวกพวกเขาเล่นด้วยกัน
อ๋อ
ก็เป็นน้องๆเขานี่แหละ
อ๋อเป็นน้องๆทีมงาน
เขาที่ว่าซ้อมวัวด้วยกันมา
อืมเพราะว่า
เพราะบ้านเขาอยู่ใกล้ๆ
อยู่ท่าซิกเนี่ยเนาะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง อ่าเสี่ยบอยท่าซิกนะครับ ที่สารงานพูดคุยเพื่อจะมาชมทีมงานนี้นะครับ วัวลานทีมงานนี้มีประมาณกี่รุ่น กลม
ผมผมมีทุกรุ่นเลยครับหัวจิ๋วหัวเล็ก แล้วก็หัวกลาง
จิ๋วเล็กกลางมีหมดเลย เหรอ แต่รุ่นใหญ่ไม่มีเนาะ
ซึ่งยังไม่มี
รุ่นใหญ่ไม่มีนะครับ วัวทั้งหมดนี่เป็นวัวซื้อเข้าหรือเป็นวัวไอ้ลูกเกิดเห็นบอกว่ามีแม่เหล่าด้วยเนี่ย
หัวลูกเกิดทั้งหมดเลยครับ
เป็นเป็นเป็นลูกเกิดทั้งหมดครับมี
ลูกเกิดทั้งหมดเลย
มีเจ้าแพ้เขายาตัวเดียวครับ
มีซื้อตัวเดียวตัวดำเขายาว
ตัวดำตัวตัวแพรสุสีโน้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ชมว่าตัวนั้นเป็นตัวซื้อเข้าตัวเดียว
ครับ
ตัวนั้นเป็นลูกเกิดของพี่ไข่ครับพี่ไข่พี่ไข่บอประโคน
อ๋อ พี่ไข่บอประโคนโอ้ ได้มานานยังตัวนั้น
นานแล้วครับตั้งแต่น้อยตั้งแต่สองเลย
เลอชื่ออะไร
ซื้อจากตัวซื้อจากตัวจากตัวนี้
น้อยครับตัวนั้น
ชื่อแพรน้อยเลอเป็นเป็นไงบาไหนผลงานเป็นไงบ้าง
ก็ปรุงนอกทำดองได้ทั้งสองบา
สองบาเลยใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อตอนนี้อายุเขาประมาณสี่แล้วประมาณสี่ขวบได้ไหม ถึงไหม ประมาณสี่ขวบเนาะ โอ้โอ้ประมาณสี่ขวบท่านผู้ชมนี่เป็นวัวซื้อเข้านะครับเนี่ย
ตัวเดียวครับที่เหลือเป็น
เนี่ยตัวเดียวนอกนั้นก็เป็นลูกเกิดหมดเลย
ใช่ครับ
ทางทางโน้นก็ลูกเกิดอยู่เนาะ
ลูกเกิดหมดเลยพี่
ที่สองเริ่มเลยครับ
ลูกเกิดหมดเลย
ท่านผู้ชมโอ้มีผู้หลักผู้ใหญ่มาอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับ
จ่าตู้ครับ
คุณลุงอะไรครับเนี่ย
ผมโต๊ะครับ
ยาตูครับ
ลุงตู้อืมจ่าตู้
ครับ
อ๋อขออนุญาตเรียกจ่าตู้แล้วกันนะวงการโบราณเรียกจ่าตู้นะโอ้จ่าตู้ เป็นเป็นไงกับทางทีมงาน
เป็นดารานะครับ
อ๋อเป็นเป็นหลานใช่ไหมอ๋อเป็นญาติกันอ๋อโอเคโอเค แต่ คุณต้องต้องมานั่งคุยเรื่องความเป็นมาของทีมงานกลมแบนนิดนึง นะครับกลมแบนนี่ เป็นยังไงเริ่มต้นนานยังครับทีมงานนี้ใช้ชื่อคำว่ากลมแบนเนี่ย
เริ่มต้นครับที่แรกอ่ะ ผมไม่ได้เป็นนายผัวครับผมเล่นกับลิฟต์ดาวน์ด้วย
ริบดอนขุนห้วย
กับรถหวานน้องคุณด้วยครับ
ครับครับครับ
แล้วลิฟต์พอลิฟต์เข้ามาหยุดแล้วผมก็มีวัวลูกเกิดผมก็เลยเล่นของผมมาเรื่อยๆครับ
อื
ผมก็ไม่ได้หยุดไม่เคยหยุดเล่น
ม กี่ปีที่แล้ว
เล่นมา
นานนาน
สี่ห้าปีแล้วนะ
กี่ปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่
น่าจะเป็นน่าจะเกือบสิบครับ
เลิก เกินสิบแล้วใช่ไหม
ว่าที่เล็กหยุดนะ
ผม
อืม
เกือบสิบแล้วมั้งโอ้โห
ผมเล่นมานานครับเป็นสิบ
ก็ปีที่
อืมใช้ชื่อกรมแบนนี่ก็นานเหมือนกันตั้งตั้งแต่ตอนตอนไหนใช้ชื่อคำว่ากรมแบนเป็นเป็นนายพวงออกลาน
เป็นแกะแหละ หัวลูกเกิดเอาไปออกร้านแรกคือเมื่อจะแกะแหละ ที่ไอ้เข็มแหละ เออช่วยไอ้เข็มแหละ
นานนานนานแล้วครับตอนนี้น่าจะ
ช่วยเข็มช่วยเจียวอ่ะ
น่าจะเกือบสิบ
เป็นสิบใช่ไหม
เป็นสิบปี
โอ้เป็นสิบปีเนาะ
เป็นสิบปี
โอ้โอ้ แรกๆนี่ก็ เออ เห็นบอกว่าซื้อเข้าตัวหนึ่งก็หมายความว่าที่ออกมาสิบปีก็เป็นลูกเกิดทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้
ลูกเกิด
โอ้เนาะ ไหนต้องคุยเรื่องไม่เรา นิดนึงไม่เรา มันมีมานานยังไม่เราชุดนี้
แม่เราก็
มีมาตั้งแต่
จะได้
เป็นเด็กๆอ่ะ
เลิกตั้งแต่กลมแบนยังเล็กๆอยู่เลย
ตั้งเล็กๆอ่ะ
ครับ
เลอแล้วแล้วที่คุณพ่อบอกไอ้เป็นเป็นเหล่าดั้งเดิมนี่เป็นยังไงมันมันได้ยังไงมายังไง
พ่อผมเลี้ยงไว้
อ๋อจากจากพ่อเลยใช่ไหม
จากพ่อผมเลี้ยงบุฟูมาแบบนี้แหละ
เออ
ใช่โบ
เป็นวัวทั่วไปอะพูดง่าย
ครับ
อืมแล้วแล้วยังไงมาเป็นวัวลาน
แล้วพอผมย้ายมาผมก็เป็นในผวงพันก้มแบนนี่แหละ
ยังไง อืม
เออผมก็เป็นในผวงพันก้มแบนนี่แหละแต่พอก้มแบนใหญ่ผมให้ก้มแบนเขาแทน
อืม อืมหมายว่าพ่อก็เล่นวัวลานมาตั้งแต่หนุ่มๆเด็กๆอะ
ผมก็เล่นมาตั้งแต่เด็ก
แล้วคุณพ่อของ เล่นเล่นก็ของ
ปู
เออปูปูต้องปูต้องเรียกปู
พ่อ คุณปู่เสียแล้ว
มันเล่นไหม
ปู่ก็เล่น
เล่นใช่ไหม
เล่น
ผมหมายว่าไปไปกับทางปู่
ครับผมตามตูดพ่อขุนตั้งตัวน้อยๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออผมตามตูดพ่อขุนตั้งเด็ก
ก็มา <coughs> พ่อทางปู่เนี่ยให้ให้วัวฝูงมากี่ตัววัวเหล่าดั้งเดิมเลยนะ
ๆหัวเราดั้งเดิมของปู่ก็มีไม่กี่ตัวแล้ว <coughs> แล้วมันมาหมด แล้วผมมาซื้อมาอีก
อืม เออตอนตอนที่สมัยคุณปู่เล่นเนี่ยเอาเอาเอาวัวดั้งเดิมไปเล่นไหมเล่นเป็นโบราณไหม
ก็เอาวัวในฝูงนี่แหละมั้ง
ก็หมายว่าเป็นโบราณตั้งแต่ตอนโน้นเลยอ่ะ
ครับ
โอ้เหรอ ผมคิดว่าเพิ่งเพิ่งมา
สมัยก่อนที่เขาเล่นกันหลานมันไม่มีมากประเดี๋ยวนี้
อืม
นานๆจะมีทีนึง
ครับครับครับ
สมัยก่อนหัวมันใช้หัวไทยนา
อืม
ทีนี้พอมารุ่นผมเนี่ยแล้วก็จับมาซ่อมๆเลยมันก็พอใช้ได้อะ
ก็คือวัวดั้งเดิมเป็นวัวไถนาด้วยวัวใช้ทำนานทำงานนะพูดง่าย
หัวใช้ไถนา
อ่าไถนา
แล้วก็จับมาซ่อมหลานมันก็ใช้ได้อะ
อ๋อก็เลยกลายไปเป็นเหล่าโบราณไปเลย
แล้วตัวไหน แล้วก็เลยเป็นเราหลานมาเรื่อยๆ
โอ้ เป็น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 ไง ดีไหมสมัยโน้นหมายถึงเอาโบราณลูกเกิดมาเล่นดีไหมดีไหมผลงานก็ดีไหมพอพอไปได้
ผม ก็ว่ามันพอใช้ได้อ่ะ
พอจะได้
เออแพ้มั่งชนะมั่งแต่มันก็พอใช้ได้เยอะ
มี มีชื่อไหมที่ว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นเป็นข้อของทางคุณพ่อนะกรมแปนอะไรเงี้ย มีพอจะมีชื่อสักตัวสองตัวไหมหรือว่าว่าพอ เข้าไปในร้านเนี่ยอ๋อนี่วัวของลูกเกิดทีมงานเนี้ย
เนี่ย
เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย
หน้าไอ้เหลืองเนี่ยไอ้เหลืองไทยรัฐเนี่ย
อย่างแค่ตัวเดียว
ตัวไหนตัวไหน
นู่นอะไรนู่นน่ะเหลืองไทยรัฐลามอะไรนู่นน่ะ
แรก
อ่าจะยืนเลยพี่
เนี่ย
นั่นแหละครับตัวใหญ่ครับตัวแรก
ตัวใหญ่อยู่ล่างนู่นน่ะอยู่ล่างพี่
อ๋อตัวใหญ่ตัวนั้นเหรอ โอ้
ตัวนกตัว
อยู่ล่างไรลงนู่นน่ะ
อ๋อนั่นน่ะเหรอ
นั่นแหละเดี๋ยวนั่นแหละ
อ๋อตัวนั้นตัวแรกเลยใช่ไหมที่ว่าพอจะคนจะรู้จักอะชื่ออะไรตัวนั้นน่ะ
เหลืองไทยรัฐครับ
เหลืองไทยรัฐ อ๋อเหลืองไทยรัฐลูกเกิดแม่เขาอยู่เป็นตัวนั้น
อยู่นั่นแม่เขาอยู่นั่นแม่นอนอยู่นั่น
อยู่แม่
อ๋อแม่นอนอยู่ใช่ไหม
แม่นอนอยู่นั่น
อืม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 โอ้เนาะ บาไหนเหลืองไทยรัฐเนี่ย
บาลองครับ
บาโล
บาลองเป็นเป็นไงผลงานนี้เป็นไงบ้างดีไหม
สิบกว่าไปแล้วนะ
ตั้ง สิบกว่าไฟแล้วครับ
เลอ
ตั้งแต่
มี
สนามจริงไปไฟเดียว
เลอ
ครับ
อืมนี่รุ่นไหนตัวนั้นรุ่นไหน
รุ่นกลางครับ
รุ่นกลางใช่ไหมเออสนามล่าสุดที่นานยัง
มันซื้อนี่ตะขาม
สนามล่าสุดที่วัดท่าขามครับ
ท่าขามมีไหมแพ้ชนะเป็นไงผลงานผลชนะ
งาน งานวัดตะขาม
เป็นต่อสิบหนึ่ง
ชนะครับ
เป็นต่อด้วย โอ้ เป็นต่อสิบหนึ่งโอ้โหเนาะกี่รอบกี่รอบ
แต่กี่รอบสี่ห้าสี่ห้ารอบครับ
สี่รอบห้ารอบ
เออเร็วเนาะ
แล้วก็
อืม
ก่อนหน้านี้ก็บาเล่ม
ก็บ้านแหลมมันแล้วคือบ้านแหลมได้เล่นกันเยอะครับเสมอไหนเสมอกัน
เลอบาลองเหมือนกัน
บ้านแหลม
บาลอง
เลอ
ก็เป็นบาเล่มเจอกับไทย
ใช้ ใช้คานที่ไหนเนี่ย
ใช้ฐาน
คานคาน
ช่องของเราเลยครับ
วัวที่
ขาจุดนี้ทั้งหมดเลย
ได้นี้หมดเลย
ครับแล้ว
อันนี้หมดเลย
อ๋อมันมีทีมงานอีกด้วยใช่ไหม
หัวมันยังอยู่ข้างนอกอีกยังมาไม่หมดแต่มันอยู่ด้วยกันเนี่ย
ของทีมงานเนี้ย
น้องไปกัน
บา บาสามของของน้อง
เบอร์สามตัวนี้
อ๋อของซื้อใบเหรอ โอ้ ซื้อใบมีวัวลานกี่ตัวไหนๆถามแล้วก็ถามเลย
หกตัว
หกตัวรุ่นไหนบ้างเนี่ย
รุ่นรุ่นรุ่นเล็กกับรุ่นกลางตัว
รุ่นกลาง
ตัวรุ่นเล็ก
อืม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  นอกนอกจากของของของใบแล้วของทางกรมแบนแล้วมีมีอีกมีอีก
มีป๊อปเบิล
มีอีกป๊อป
ป๊อปกำลังมา
ป๊อป
กำลังมา
อ๋อเดี๋ยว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 มาอีกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
จะมาอีกกี่ตัว
น่าจะประมาณ
อ้าวมาแล้วไอ้ที่เบิร์ด
ไอ้ไอ้ที่เบิร์ดมาแล้ว
อืมไอ้ที่เบิร์ดนี่ของของที่มันเนี่ย
ของเซเลบตรงด้วย
โอ้
ลิฟต์ครับนั่นที่แรกคือเล่นด้วยกันแล้วก็เขา
โอ้ โอ
แรกเคยเล่นด้วยกันอ้ยู่อะ
ขาย แล้วตัวนี้เขาเลี้ยงไว้เขาไม่ได้ขาย
โอ
เก่งมากเลยตอนนั้นเพราะว่าคน
้
ตัวนั้นไม่ตัวนั้นตั้งการนุ่มมาไม่เคยแพ้ใครเลยอะ
คนที่เล่นโบราณก็ต้องรู้จักกับแองกี้เบิร์ด
เด็กกี้เบิร์ดเหรอ พวกคนละตัวกับตัวนั้นป่ะ
อ่าคนละตัว
คนละตัว
โอ้ถึงผมผมผมต้องต้องถามก่อนมันนั่นก็แองกี้เบิร์ดนี่แองกี้เบิร์ดเหมือนกัน
ตัวนี้หยุดแล้วครับ
ตัวนี้หยุดแล้วตัวนี้ถือว่า
ครับ
ไอ้เก็บไปแล้วเกษียณแล้วก็นะ อ๋อเหรอ
แต่ถ้าคนรู้จักพวกผมรู้จักพวกลิฟต์ก็สำรวจวานน้องพวกก็ต้องแองกี้เบิร์ดครับ
อ๋อเหรอ อายุเขาเท่าไหร่ตอนนี้แองกี้เบิร์ดตอนนี้
น่าจะสิบกว่าสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
สิบฝ่า
โอ้เขาเขาหมายว่าดังดังมาทุกคนสมัยโน้นอ่ะ
ครับเก่งกว่าเรามากเลยตัวเนี้ย
ครับ
เขาก็ต้องรู้จากชื่อไอ้กลมแบนก็จะไอ้ลิฟไอ้นี่ด้วยไอ้
พอพอขึ้นป้ายลิฟต์น้องคุณห้วย
แองกี้เบิร์ดนี่ด้วย
ก็
คอมเมนต์หนูก็ดู
ก็เคยพูดกับ
ก็ต้องรู้จักตัวนี้
เคยพูดกับหลงนาวเราเล่าข่าวครับ
เหรอ
ครับ
เคยผูกกับลมหนาวไอ้เหล้าขาวนี่เคยผูกแล้วเหรอ
ครับ
เราข่าวแพ้มันหมดแล้วเนี่ย
โอ้
เออแพ้มันหมด
ไม่เบาแน่ไอ้ไอ้ลมหนาวไอ้เหล้าขาวเนี่ยไอ้เหล้าขาวที่ห้อยเหล้าขาวเนี่ย
นั่นมา
ครับ
โอ้
เคยเคยเคยเจอกันมาแล้ว
มาลองใช่ไหม
ครับผม
โอ้ มาแล้วท่านผู้ชมแองกี้เบิร์ดของทีมงานกรมแบนนะครับ
เอาผู้เนี่ยไปเลื่อนหัวด้วยเนาะ
ถือว่าเป็นวัวในตำนานเนาะวัวในตำนานเนาะ
เลื่อนหัวต้วงดิ เออเลื่อนหัวต้วงดิเอาเอาเบิร์ดผู้นี้ไป
ครับ เอาเอาเข้าทำเนียบได้ครับเข้าทำเนียบโบราณได้
อืม
เนาะถอยดิผู้ดุนได้ป่ะเบิร์ดผู้นี้
โอ้
เออแต่เกิดสวยปะ
เออถอยดิผู้ดุนไป
แล้วไหนกูคู่กับโยกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดไปพักหนึ่งก็ได้เดี๋ยวผม
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เอานี่ดิ
เนาะเพื่อ
เอานี่ดิ
เอานี่ดิตัวไม้นี่ดิ
เออ
เอาเบิร์ดผู้ตรงเนี้ย
อ๋อเอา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 ไอ้ที่เบิร์ดไว้ตรงนี้ใช่ไหม
เอาเบิร์ดไปตรงนี้
อ๋อได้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 
เดี๋ยวไว้เข้าเกส
เดี๋ยวท่านผู้ชมขอเบรกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเอาวัวมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่านะครับท่านผู้ชมครับก็เมื่อกี้ก็เบรกไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีวัวลานตัวเก่ง แองกี้เบิร์ดของของของท่านไหนนะซิลิปใช่ไหมซิลิปดอนคุณห้วยนะครับซิลิปดอนคุณห้วยทางโน้นนะครับสวัสดีครับซิลิป ครับมาทีหลังนะครับมาทีหลัง ข้างหลังแล้วกันเนาะตั้งข้างหลังนะครับคงต้องสอบถาม เรื่องประวัติของแองกี้เบิร์ดนะนะนะครับในช่วงต่อไปนะครับเมื่อกี้ก็พูดถึง ลูกเกิดเนาะลูกเกิดไอ้ตัวโพไทรัสเนาะ
เหลืองแต่ละ
ไอ้เหลืองไทรัสครับไอ้เหลืองไทรัส เหลืองไทรัสเป็นลูกเกิดของคอกนะครับ อ่ากลมแบนนะครับเป็นวัวตัว น่าจะเป็นเป็นตัวแรกไหมของของของเหล่านี้ที่ว่าทำทำชื่อ ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ครับตัวแรก
ตัวแรกนะ
ครับแต่ถ้าไอ้ที่ตั้งแต่เริ่มเล่นก็มีพวกรุ่นพี่รุ่นรุ่นอะไร
ก็ยังพอพอมีชื่อบ้างกันนะ
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ที่ว่ารุ่นพี่ที่เอ๊ะใช่หมดใช่ไหมที่เราตรงนู้นอ่ะ
ทั้งหมดเลยนู่นอ่ะ
เออเป็นเป็นไงผลงานเขาดีไหมทางรุ่นพี่เขาอะของเหลืองชนะอะ
ก็พอใช้ได้ทั้งหมดแหละ
ครับ
พอจะได้เป็นเป็นหมาไหนมั้งอะ
ตัวนู่นเป็นบาดอกตัวนวลนอนนู่นน่ะ
ก็เหมือนมันบานออก
ตัวนอนตัวนวลนะนะป่านอก
ตัวข้าวแล้วเป็นบาดอก
ชื่ออะไรตัวนั้นอะ
บานทอง
พันทอง
ปานทองเป็นเป็นไงบ้างผลงานดีไหม
เขาเหนียวดี
ก็เหนียวดี
เหนียวดีใช่ไหม
ครับ
เหนียวดี
วัน ไฟไฟ
ฟ้าจะแพ้ก็หลายสิบแหละ
ไฟไฟไฟล่าสุดไปผูก
เหรอ
เออถ้าทับไข่ฟ้าจะแพ้ก็หลายสิบ
ที่ทุ่งทุ่งตะหมอครับ
เหรอ
หน่อยแหละ
ทุ่งตะหมอทับเพชรดำลงนึก
เหรอ
ครับได้
โอ้ ได้กี่รอบ ตัวนี้ชนะชนะหรือแพ้
ได้ แพ้
แพ้ใช่ไหม
ได้สี่สิบฝ่าไป
สี่สิบกว่ารอบ
ไปแข่งกันไปแข่งกันหัวที่หัวมันกระบุกไปแล้วหัวมันผ่านหน้าครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้น้องกลายเป็นโอ้เสียดายเนาะ
ก็ไปหลองเยอะครับแล้วก็วิ่งมาเสมอนอกแล้ว
เออเออ
นี่ไปแข่งกระบุก
เออเดี๋ยวดิ
แล้วหัวมันอยู่ข้างนอกก็วิ่งไม่ได้
อืมแล้วใครคนแทงอ่ะ
ก็เลยตั้ง พวกเลย
อ๋อแบนคนแทงเหรอ
เป็นแทงล้มที่บ้าง
แทงท่าไหนวัวเสียหลักเลยอ่ะ
มันกลัวมันกลัวแบน
อ๋อถูกอ๋อ
พอแบนมันแทงปุ๊บมันหัวมันกระบุกไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเสียดายเนี่ย
ครับ
เออ
ก็ก็ย่อนแล้วคนคนเล่นก็ถือว่าเสมอนอกตอนนั้นราคา
อ๋อ โอ้เนาะอืมอืมอายุเขาเท่าไหร่นะแต่ดูเขา
เขามีน้อง
กี่ตัวละ
สามตัว
สามตัวก็ประมาณสัก
เขามีน้องน้องเขาสามตัว
ห้า สามตัวนี่ก็
สี่สี่ตัวแล้วสี่ตัวถ้าเกิดใหม่
ก็ประมาณหกปีแล้ว
หกปีเนาะ
ประมาณหกปีเจ็ดปีนี่แหละ
ประมาณหกปี ก็ยังเล่นไปได้เรื่อยๆอยู่ไหม
ยังเล่นได้ยังนุ่มอยู่
แต่ว่าปีแต่ว่าแต่ว่าปีแล้วผมผูกสามครั้งชนะหมด
ปีที่แล้วสามครั้งชนะหมดเลย โอ้ถือว่า ผลงานดีพอสมควรเนาะ โอ้นะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้เป็นลูกเกิดนะครับเนี่ย
ถ้า ถ้าไป
แม่แม่เขาอยู่ไหมเจ้าแม่เขาตายไปแล้ว
แม่เขาไม่อยู่แล้ว
แม่น่าจะตายไปแล้วล่ะ
แม่ยังอยู่แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วย้ายที่ไปอยู่นู่น
อ๋อ อืม อืมอืมอืมแล้วก็มีไอ้ตัวไหนอีกนอกจากไอ้ตัวนั้น ไอ้ตัวนวลแล้วมา
ไอ้ดัง ไอ้ดังมันบาลงกัน
ไอ้ด่าง
ได้บาเลย
โอ้ยด่างอยู่นี่อ๋อด่างเนี่ย
ดังนั่น
ตอนนั้นห้าบาท
อืม
ตอนนั้นยังไม่เคยแพ้บาลง
บาลองยังไม่แพ้เหมือนกัน โอ้คานที่นี่ดีเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอ้ คานที่นี่หมดเลยอยู่ในนี้หมดเลยมั้ยคาน
ครับ
ที่ว่าอยู่ในทีมงานอีกด้วยฮะ
อยู่
ก็อยู่ทีมงาน
อยู่ในทีมงานรอบๆจำเนียมไปอีกหัวยังมาไม่หมด
ด้วยใช่ไหม อืม
หัวได้มาหมด
อืม โอ้ก็ถือว่าคานดีพอสมควรนะครับห้า ห้าไฟติดต่อกันชื่ออะไรก็นั้นนะ
ดาวหมดก็แดงครับ
มังกรแดง
ด่างมังกรแดง
ชื่อมังกรแดง
ชื่อมังกรแดงเนาะ นะครับผลงานห้าไฟบาลองไม่แพ้ล่าล่าสุดนานยัง
ล่าสุดชนะชนะมาครับยี่สิบรอบ
ล่าสุดเนี่ยนะ
ขึ้นเดิมพันครั้งละห้าพัน
เนอะโอ้โหก็ถือว่าได้นะเนี่ยดีแล้วครับดีดีดีเลยดีเลยมีมีโปรแกรมลงต่อไปไหม
มี
มี
มีวันที่สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
ใช่ครับ
สิบเจ็ดจะถึงนี่นะสิบเจ็ดกุมภาอืมอันนี้ เขาขามาเรียบร้อยจับคู่เรียบร้อยแล้ว
จับคู่แล้วขึ้นเดิมพันครับขึ้น
เอาขึ้นขึ้นหนึ่งพันเรียบร้อยแล้ว
ครับก็เลยจะเอาตัวนี้ไปตั้ง
อืมอืมโอ้น่าติดตามนะครับนะครับมังกรแดงนะครับบาลอง บาสามตัวไหนอยู่ในเนี้ย
ครับบาสามนะครับหนึ่งเทพ
หนึ่งเท
เนี่ย เนี่ยบาสาม
ครับ
ครับ
รู้สึกตัวเท่ากันตัวไอ้รุ่นไหนเนี่ยรุ่นเล็กใช่ไหม
นั่นครับตัวดามันนะ
ไอ้มันเป็นบนรุ่นเล็กใช่ไหม
ครับตัวเล็ก
เอออ๋อรุ่นเล็กเหรอ เออรุ่นเล็กรุ่นเล็กท่านผู้ชมเห็นตัวนี้ตัวเล็กเลยดูไม่ถนัดอ๋อรุ่นเล็กไอ้ที่บาสามลูกสามลูกเกิดเหมือนกันเนาะนี่เนาะ
ครับ
โอ้เป็นเป็นไงเป็นไงสามอาชีพหรือว่าสามยังไงสามรองกระโดดไปนู่นไปนี่
ก็ทำตามด้วยกันอยู่ทำสามเหมือนกัน
เหรอ
ลูกเราที่ทำตาม
โอ้ มีสลับกันไหมหรือว่าไอ้นี่สามอาชีพเลย
ทำสาม
สามอาชีพอย่างเดียวเนาะ อ๋อ ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้ทำสามอาชีพเลย
หนึ่งเทพครับ
หนึ่งเทพครับ
หนึ่งเทพ อืม ทำทำไม่กี่ตัว ไอ้ไอ้หนึ่งเทพเดี๋ยวทำบาสามไม่กี่ตัว
ก็ ก็ทำได้หลายตัวครับแต่ว่าถ้าผมตั้งอยู่ที่นี่ก็ทำให้มังกรแดง
ตัวเดียวที่ว่าก็ไปด้วยกันได้ดีอ่ะพูดง่าย โอ้นะ รุ่นรุ่นเล็กท่านผู้ชม นะครับรุ่นเล็กนะครับมังกรแดงนะครับ โอ้นะครับหนึ่งเทพนะโอ้นี่ ก็ถือว่าลูกเกิด พูดมาสี่ห้าตัวนี่ดีซะทุกตัวท่านผู้ชม โอ้ อ่ะตัวตัวตัวไหนอีกตัว บาไอ้รุ่นเล็ก มังกรแดงนี่มีตัวไหนอีกนอกจากมังกรแดงรุ่นเล็กนะมีตัวไหนอีก ที่เป็นลูกเกิดเอาลูกเกิด
เนี่ยครับตัวดังหนอนนะ
ตัวด่างนอนเนี่ยนะ
ครับนั่นก็ลูกเกิด
ลูกเกิดเหมือนกันเป็นไง ผลงานดีไหมตัวเนี้ย
ตัวนั้นเป็นบาสามเป็นตัวนั้นเป็นบาสาม
บาสามอาชีพกันใช่ไหม บา
ในวัวเล็กนะครับ
คู่กับอ๋ออยู่เล็กเอาคู่กับตัวไหนตัวเนี้ย
โอ้โหแค่ไปเหรอกำลังขึ้นมาตัวหลองกำลังขึ้นมา
กำลังขึ้นมาครับรอแป๊บนึงแค่ตัวบาลอง
ตัวตัวรองกำลังเขียนมาใช่ไหม
ตัวรองคู่มันยังงาม
ถ้าตั้งคู่กันก็ยังไม่แพ้ครับ
เออชื่ออะไรตัวนี้ไอ้ด่างเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อแดงน้อยครับ
แดงน้อยอืมแดงน้อยแม่ก็อยู่ข้างในเนาะ
แม่
ใช่ครับ
อยู่ไหม
อยู่คอกแม่อยู่คอก
แม่อยู่ในคอก
อยู่ในคอกนะอยู่ในคอกนะครับคุณผู้ชม นะครับแดงน้อยนี่ครับเป็นไง กี่ครั้งละ ลงบ่าสามบ่อยไหม
บ่อยครับน่าจะเกือบสิบแล้วครับ
เป็นสิบเป็นสิบครั้งอะเนาะ
ครับ
เคยเคยแพ้เคยอะไรไหมยังใช่ไหม
ถ้าถ้าตั้งถ้าตั้งคู่กับไอ้ไอ้ไอ้ห้าของน้องใบยังไม่เคยแพ้ครับ
ยังไม่เคยแพ้เลยใช่ไหม
ครับถ้าตั้งคู่กันนะยังไม่เคยแพ้
อืม อืมโอ้ก็ถือว่าเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โอ้ของใบนี่ชื่ออะไร บ่าลอง
ติดห้า
เต็งห้าใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้ บ่าลองเต็งกี่ครั้งแล้วเต็งห้า
แล้วนำฉีดไฟดับมือ
น่าจะประมาณ
ห้าไฟ
ห้าไฟครับ
ห้าไฟแพ้ชนะ
ไม่ได้ไม่แพ้ใคร
ยังไม่แพ้เหมือนกันเออนะโอ้ถือว่าไอ้วัวรุ่นเล็กที่นี่ใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ใช้ได้แต่ดีนี่แหละเพราะว่าท่านผู้ชมรุ่นเล็กที่นี่สี่ห้าไฟไม่แพ้เนี่ยถือว่าพอสมควรนะท่านผู้ชม
มาไม่ที่ปลูกเลย
โอ้
มาปลูกได้แล้วพวกนั้น
มีมีคนสนใจไหมบาลองของเราเนี่ยมีคนสนใจจะปล่อยอะไรพวกนี้มีคนมองไหม